วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดี พาน้องแงวออกมาเดินเล่นนะคะ ที่ สวนหน้าบ้าน ที่เหมือนป่าหน้าบ้านมากกว่านะคะ สนุกไหมคะน้องแงว สนุกร้องเมี้ยวแล้วเมี้ยว แล้วก็น้อง เดี๋ยวนะ อีงิ้วไปไหนวะ งิ้ว โอ้นั่นไงงิ้ว สวัสดีจ้ะเจ้างิ้ว สนุกไหมกับการผจญภัยในบ้านที่เหมือนป่า อันนี้ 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 ขยะนี่ ขยะนะนี่ เฮ้ย ตกใจเลย ตกใจเลยไหม ตกใจเลยไหม อันนี้ก็กำลังเก็บขยะออก เหมือนการรีโนเวทบ้านแต่ไม่เลย ก็คือเอาขยะออก เพราะว่า บ้านนี้จะเหมือน เอ่อ รับซื้อของเก่าอยู่แล้ว เพราะว่าของเยอะมาก นี่ กินอะไรอ่ะ อย่าทำปลอกคอหายอีกนะ รอบก่อนไอ้ ไอ้งิ้วอ่ะ วิ่งจนปลอกคอหาย หาทั่วบ้านเลย อันนี้ดูดีขึ้นไหม นิดนึงแหละเนาะ อืม หล่อนก็เป็นแมวที่น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย นี่แมวเหรอ นั่นไง ช็อต ช็อตควายป่านะคะ เริ่มกินสมุนไพรในบ้าน สมุนไพรนั้นก็คือ หญ้าค่ะ กินหญ้าแล้วล่าสุด เหมือนแบบรำคาญว่า เออ จะมาตามถ่ายเราอะไรนักหนาเนาะ เออ อ้าว แงวหายไปไหนวะ อ๋อ นั่น ก็คือแงวอ่ะ ตัวสีมันคล้ายกับพื้นดินอ่ะ มันก็มองยาก ไม่รู้ ตัวก็เล็ก ทำอะไรแงว ตรงนี้เหม็นมากเลยอ่ะ เหม็นอะไรไม่รู้อ่ะ กลิ่นศพปะ ฆ่าหันศพ อุ๊ย พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ ก็คือมีเป็นแมวตัวเก่านะคะ ที่ตาย ก็เอามาฝังตรงนี้ ทำอะไร นู่น ไอ้งิ้ว เหม็นจริงเนี่ย อืม ขี้อ่ะ สำรวจอะไรอยู่ มีความสุขไหมได้ออกมา ดูไข่หน่อย ไข่แมว อู้อันบักใหญ่เลย ร้อนอะ อยากเข้าบ้านแล้ว ก็อยากได้ช็อตแบบหล่อนกินหญ้าไง รับบทเป็นดอร่างี้ สำรวจป่าหนึ่ง โอ้ย วิ่งเร็วจัง นั่น อะไรอีกนี่ กูจะตามทันไหมสักตัว เงียวอ่ะ โอ้ยเงียว เงียวไม่ต้องหาที่ออกเลยนะ อยู่แต่ในบ้านนี่แหละ จะออกไปไหน แต่ไม่เงียว ไม่ต้องหาที่ออกเลย ฉันก็ฉันก็รู้ว่าหล่อนน่ะจะรอดตรงนี้ไป เข้าใจไหม แต่ว่าอย่าออก มันไม่ดี เป็นแมวบ้านดีกว่า เดี๋ยวโดนหมาข้างนอกกัด เข้าใจไหม อืม ยัง ยังไม่หยุดส่องอีก มันจะอยากออกไปทำไมฮะโลกกว้างนี่ มันเป็นแมวบ้านไม่ได้หรือไง กูร้อนแล้วเนี่ย โอ้ย อืม ดีใจเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็คงจะโวยวายขอออกอีก ให้ออกมาแป๊บเดียว วันนี้ให้สิบนาทีเลยดีไหม วันนี้ให้สิบนาทีเลยนะ หนีกูอีกแล้วเนี่ย ก็อยากได้ช็อตน่ารักแมวกบ สวัสดีจ้ะดอร่า จะทำอะไรอยู่เหรอ ดอร่าเวอร์ชันแมว โอเค ลำบากกูถ่ายมากเลย แต่ละที่ที่มึงมุดเข้าไปเนี่ย โอ้ย เหงื่อเข้าตา เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะ เงี้ยว เอ้า อืม เงี้ยวอ่ะ เงี้ยว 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 เชี่ยเงี้ยวหาย เงี้ยว เอ้า เงี้ยว อุ๊ยอีเงี้ยว ตกใจหมดเลย ทำเสียงอะไรมา เกือบได้คอนเทนต์แมวหายแล้วไหมนี่ฮะ ประกาศจับแมวนี่ แมวดื้อ สกปรกนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ มันไปหาไอ้โยเลยไป อุ๊ยขอโทษเหยียบอะไรวะอุ้ย ออกมาเร็วมันอันตรายนะ อันตรายเงี้ย เดี๋ยวไปเอาไอ้เงี้ยวมาแป๊บนึง รอนี่แหละ เงี้ยว เข้าบ้านเร็ว นะพอพูดเขาว่าเข้าบ้าน ตรงนั้นมันมีเศษแก้วอย่าไปเดิน เงี้ยว เข้าบ้านเร็ว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว เงี้ยว เร็ว อย่าดื้ออย่าดื้อ เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ฉันจะเหยียบอันนี้อีกแล้วนี่ขี้ตม นี่เหรอ โอ้ย เลี้ยงภาระไว้หนึ่งตัว อย่าลงไปเหยียบตรงนั้นมันมีแก้วจริงๆนะน่ะ เร็วๆมานี่ เร็ว ย่าวเอายาก เร็วเป็นแมวที่จงรักภักดีสิ เร็ว ลงมาเร็ว ลงมา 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 มึงจะชิมทุกใบไม่ได้นะ มึงจะชิมทุกใบไม่ได้ เข้าใจไหม โอ๊ยโอ๊ย กูเหนื่อยดิ อ้าว หาย ไม่ไหวแล้วนะ ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ อืม survival นะ ชีวิตกูเนี่ย ไม่ใช่ชีวิตมันนะ ไหนล่ะ หายไปไหนล่ะ มึงช่วยทำตัวเหมือนแมวที่มันน่ารักใน TikTok ได้ไหม ที่แมวอยู่นิ่งๆ น่ารักน่ารัก กูเหนื่อยเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย มึงช่วยทำตัวแบบว่า คิ้วๆ อยู่นิ่งๆ ขอจับหน่อยได้ไหม เสร็จกู เสร็จกู มึงได้เข้าบ้านแล้วค่ะ เสร็จกูค่ะ พอแล้ววันนี้ครบสิบนาทีแล้ว ต้องออกไปแล้วกูเหนื่อย ไม่ใช่อะไรหรอก กูร้อนด้วย ไป